จุย จุย จุย
ฮะ
อย่าทำอย่างนี้สิ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เท
จุย เมียจะมองหน้ากันไม่ติดนี่
ทำไม
เงียบย้อย
ฮะ
ถึงห้องของแพรวแล้ว
นี่นะ
นี่มองเห็นแพรวอยู่ในห้องห่มผ้าสีแดง
นี่นะ
ให้กูเข้าก่อน
เฮ้ย พัดอีเพลคือนอนขี้เหร่
นี่ให้กูเข้าก่อนเอาดึงพิษนึกว่ามือให้กูเข้าก่อน
ฮะ
ให้กูเข้าไปก่อน
เคยคืนนี้มาด้วยกันกับเขาด้วยกันเอง
บ้าเหรอ
ถ้ามึงเข้าไปก่อนมึงไปทำแฉะก่อนกูทำ
เอ๊ะพูดให้มันดีเอางี้ทำยังไงดี
เฮ้ยแต่โป้งกัน
ตะป้งกันมานี่มานี่มานี่อ่ะ
มาด้วยกันมึงจะเอาก่อนกูเอาเปรียบโพด
บ้านมึงร้องไงวะ
ฮะ
บ้านมึงร้องไงบ้านกูร้องยังยิงเยาปากกระเป๋ายิงชุบบ้านมึงร้องไง
บ้านกูน่ะ
เออ
บ้านกูร้องอ๋ออ๋อ
มันคนละอย่าง
ว่าร้องเนาะ
อันนี้ตาป้องอ่ะ
มึงไม่บอกกูร้องยังไง
ยังยิงเยาปากกระเป๋ายิงชุบ กูชนะ
กูแพ้
เอางี้เดี๋ยวกูก่อนจับเวลาไหม
ฮะ เอาจับแล้วเนาะ
จับเวลา
ถ้ามึงเข้าไปก่อนมึงไม่ออกมาสักทีกูจะทำยังไง
เออว่ะจับเวลาด้วยอะไรวะ
ฮะ
จับเวลาด้วยอะไร
ตำรวจจับนะวะ
ไม่ใช่จับเวลาจับนาฬิกาน่ะ
เอาจับนาฬิกา
เออ
จับนาฬิกาก็เอามือจับ
โอ้ เอางี้เดี๋ยวกูตัดที่เอง
โน่ว่าจับเวลาเนาะ
เออเดี๋ยวยืมก่อนนะน้องนะเดี๋ยวพี่เอามาให้นะน้องนะ
นายน้อง
นี่น้องของพ่อ
นี่น้องบอกพาสงสัยหน้าแพ้คนอิ่มเนาะ คือเหี่ยวแท้
ถ้าตีอย่างนี้
ตีไง
จับไว้ข้างหนึ่ง
เอาจับไง
เออถ้าตีอย่างนี้หมดเวลา นี่หมดเวลาถ้าได้ยินเสียงแล้วรีบออกมาเลย
ได้ยินเสียงจับ
ถ้าไม่ออกมาถือว่าโกงเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออเตรียมไว้ตรงนั้นเออ
ให้กุฏิฉาบนี่ถ้าให้กุฏิชิงเนาะ
เมื่อก่อนจากลาควันตายอดรักจำใจจำจาก
คนละ10 นาที
น้ำตาไหล หักจิตจำจรสะท้อนในอกน้องน้ำตาตกนะ
ไม่ได้จังไร
ซื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จำใจจำพลาดจำว่าจากกันกูเข้าแล้วเด้อไอ้เหี้ย พี่เป็นของพี่สัตว์เถอะน้อง เอาไอ้นี่
หมดเวลา
กูยังไม่ได้เพิ่งถอดกางเกง
เอาก็ถอดกางเกงกูหลอกให้มึงเข้ามาก่อนมึงจะได้ถอดกูจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
โอ้ไอ้นี่
กูเข้าปั๊บกูร่ำเลย
เอาไปงั้นเนี่ย
มึงน่ะโง่กว่ากู ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความเศร้าให้น่าใจ ใครแล้วนะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินกะ
ไม่น่างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา แพรว มาเป็นเมียพี่สักพ่อแพรวเอ้ยเป็นเมียพี่สักเถอะน้อง แพรววันนี้พี่จะถอดถุงเท้าให้แพรว เดี๋ยวพี่จะมุดไปหาแพรวแล้วนะน้อง
เอาประเดี๋ยวก็แก่เกินการ หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกันมาแต่
แพรว เอาอย่างนี้แพรว
เอาแต่งงานเถอะน้อง เรียกจะมองกัน
แพรว
อยู่ดีๆมาทำไมรักทำไม แต่ก่อนแต่ไร มาเจอเธอรักเธอจนสุดสวงเจ็บลวงเลี้ยงลวงทำยะ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ว่าเอาแต่พอกิน
อ๋อ
ชาบหายไปไหน ชาบหายไปไหน ใครเอานาฬิกาไป ใครโกงเวลากู ใครโกงกีฬากู สงสัยญี่ปุ่นมันโกง ใครโกงเวลาฉัน
เอาละ นึกว่าแพรว
นาฬิกาหายไปไหน
นึกว่าเป็นแพรวที่ไหนก็มาน้อย
เห็นนาฬิกาไหม
เอาละ
แล้วช่างเห็นฉาบไหม
เราจะแกล้งให้ไอ้เงียบย้อยมาคมคืนนี่แพรว เฮ้ยนอนโกงตูด
ใครเอาฉาบไปไหม
แพรว แพรวนอนโกงตูดหน่อยแพรว
ใครเห็นฉาบไหม มีใครเห็นฉาบดึงไหม
เดี๋ยวมึงเสร็จกูแน่ไอ้เงียบย้อย
ฉาบหาย
ยังไงฉาบอยู่นี่ นี่ไง กูเอาไป
โอ้ย แล้วมึงเอาไปทำหัวโดนอะไร
เงียบย้อยคืออย่างนี้กูนึกขึ้นได้
ไม่
ว่าวันนี้เป็นวันพระคืออย่างนี้กูนี่เป็นคน
เดี๋ยว
ฮะ
มึงจะปดกูนะมึงปดให้สนิทไป
อ้าวยังไงอ่ะ
เมื่อวานวันพระไม่ใช่วันนี้
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
ฮะ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
อย่าหาพูดอย่างนี้เด้อ
ทำไม
อย่าหาพูดอย่างนี้นะ
ฮะ
ถ้ากรรมการสมมติว่าจ้างลิเกมาเล่นมึงจะไปเบิกเงินกับใคร
เอาเบิกเงินกับใครกับช่างวะกูเบิกหมดแล้ว
มึงเบิกหมดแล้ว
มึงอ่ะ
กูยังไม่เบิก
เนี่ยมึงก็ต้องหนักใจ
กรรมการที่โกงกันนี่ ไม่เป็นไร
เอางี้
ถ้ากรรมการโกงไม่เป็นไรกรรมการวัดนี่ไม่จ่ายเงินไม่เป็นไร
ทำไม ไม่เป็นไร
กูเดี๋ยวกูจะเอาซุ้มประตูไปจำนำ
เย็บย้อยเอางี้กูนึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานเป็นวันพระวันนี้มันเป็นวันใกล้วันพระกูไม่สามารถมีอารมณ์ทางเพศได้เอางี้
นี่แสดงว่าของมึงตายทุกวันพระ
เอางี้ แพรวคนนี้เดี๋ยวกูจะยกให้
กระดอง ไอ้กระดอลูเต๋องบกรุกไงเซลถือบาปกระดอเอาเซลไงนะกระดองบไงเนาะ
ไป
โอ้ย
เข้าไปหาแพรวไม่ต้องจับเวลาแล้ว
เฮ้
อ่ะพอให้คืน
ย มึงไม่จับเวลาเลย
ไม่จับแล้ว
โอ้จากกูเข้าไปนานนะ
โอ้นานแค่ไหนก็นานไป
มึงไม่อยากเนี่ย
ไม่อยากหรอกกูเป็นคนดี
กูไปก่อนนานแชะเด้อ แชะนะ
ไปซะ
มึงไม่ห่วงเลยเนาะ
ไม่ห่วงหรอก
เล่
นี่กูจะข่มขืนจะเท่านี้นี่
เป้ ปกติผู้หญิงคนอื่นถ้าไอ้นี่มันได้ไป มันไม่เคยตกให้ถึงมือเองหรอก ทำไมวันนี้มันยกให้ฉันเป็นตนเป็นตน
ไปเอาตา
สงสัยมันร่ำเลี้ยวเลี้ยวหรอวะ
ยัง
ยังไม่นี่ ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำ เลยแก้วตา ดำมันน้ำยอมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ จะรอรอรอ พอแล้ว
โชคดีเราเป็นลิเกฉลาด